ตอนนี้ประมาณหกโมงพี่น้อง ฮัลโหลแบงคอกมาถึงกรุงเทพแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ เหนื่อยมาก จะนอนพักผ่อน แล้วก็วันนี้ก็มีกิจกรรม ยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหนก่อนพี่น้อง รู้สึกว่ากิจกรรมเยอะมาก ตอนแรกว่าจะมาทำธุระที่สถานทูต แต่ว่าพอดีว่าเรื่องมันโอเค ก็เลยแบบว่า อันจังสันก็เลยว่าคงอยู่สองวันที่กรุงเทพคงจะพักผ่อนก่อน อาจจะหลายวันกว่านั้นนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีอะไรบ้างก็ติดตามกันเด้อพี่น้อง
Maybe uh,
What do you have? Fried rice ข้าวผัดกุ้งนะพี่น้อง
rice with shrimps and egg on top.
แล้วก็กลับไปเนี่ยตอนเที่ยงๆตื่นมาตอนเที่ยงเพิ่งได้กินแล้วก็อันนี้เป็น ยำปลากระพงบวกอ่ายำปลากระพงทอดกรอบพี่น้องน่าอร่อย แล้วก็ อันนี้เป็น อะไรอ่ะ ผัดขี้เมาด้วยพี่น้องอยากกินอะไรเผ็ดๆ ทานได้อร่อยเลยพี่น้อง ยำปลานี่อร่อยพี่น้อง กินให้มันซืน เดี๋ยวลองลองชิมเอ่อ อะไรนะ ผัดขี้เมา เผ็ดเผ็ดอยากกินอะไรเผ็ดเผ็ด มึนรถแห้ง นอนมาเมื่อคืนน้ำรถ ยังไม่ปรุงก็อร่อยนะ มาเด้อมาเด้อ ปลากระพงทอดเอ่อยำปลากระพงทอดอร่อยอร่อย รสชาติหวานๆมันๆแล้วก็มี มีเม็ดเอ่อ อะไรนะมะม่วงหิมพานต์ด้วย อร่อย เหมือนเอ่อ เมี่ยงเลยอร่อย อันนี้อร่อยวิม นะชอบไหม ยำเนี่ยอร่อยอร่อยมากเลย
Does it look so, so hot? I don't know what this is.
ซอส
Yeah, but this.
แซ่บแซ่บไม่ได้ หิวเลยพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเที่ยง มาหอดตีห้า มาหอดตีห้า นอนเลยตั้งแต่หกโมงถึงเที่ยง เกือบเที่ยงสิบเอ็ดโมง เติมลงไป อืม อร่อยเนี่ย ไม่ได้กินนานแล้ว อะไรนะ ผัดขี้เมาเนี่ย สมัยก่อนผัดกินเองที่ร้านอาหาร ยำนี้น้ำน้ำราดน้ำยำอร่อยมากเลย มี ตะไคร้มี ถั่วลิสงมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีพริก พริกแกงนี่แหละแดงๆเนี่ยเห็นไหม อ่าเดี๋ยวขอกินก่อนเด้อ กินนี่แหละทานให้อร่อย เป็นจะได้พี่น้องสำหรับบล็อกนี้ที่พามาเที่ยวกรุงเทพในวันแรกยังไม่ได้พาไปไหนได้พี่น้องเด้อตอนแรกว่าจะมาที่สถานทูตแต่ว่าในการมาที่กรุงเทพนี้ก็จะมีหลายๆที่ที่จะพาพี่น้องไปเที่ยวกันได้พี่น้องเด้อยังไงก็อย่าลืมติดตามขอบคุณที่กดไลค์และก็ขอบคุณที่กดติดตามเขียนคอมเมนต์เขียนความคิดเห็นได้ที่ช่องด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อถ้าเขียนความคิดเห็นแล้วยังต้องรอให้ค่อยกดโอเคก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่ามีคนที่ไม่หวังดีมาเขียนคอมเมนต์ให้ค่อยแบบเสียหายหายค่อยก็เลยต้องเช็คก่อนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าข่อยมีข่าวดีว่าค่อยจะมีประกาศว่าจะมีของมาฝากพี่น้องว่าใครที่จะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับของฝากจากค่อยจากรายการอิสานวีซ่าด้วยพี่น้องเด้อยังไงก็ติดตามแล้วก็เขียนคำบรรยายว่าจะมีอะไรด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันบล็อกหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีจ้า